มาจ้า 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 มาเปิดปิ่นโตครูบากันเด้ ปิ่นโต ถวายพระ อะไรเนี่ย ขนมนะคะ ขนม ขนม ขนมฟักทอง ฟักทองแกงบวช เรียก ใส่ไข่ด้วยนะ อะไร โอ้ จับฉ่าย อะไรเนี่ย ข้าว มาจ้า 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 จ้า เรียงได้เลยจ้า เอาขาปิ่นโตออกสักหน่อย จ้ะ Love you for me Matza kl อร่อยมาก นี้ต้ม ต้มก่อนนะ ต้มฟักทองสุก ฟักทองสุก ต้มแล้วฟักทองสุก ใส่ไข่ ห้ามคนเด็ดขาด เพราะไข่สุกจะไม่คาว ตอนนี้น้ำตาลที่ใช้จะเป็นน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลกรวด ตัวนี้จะเป็นนมสด แทนกะทินะจ๊ะ แม่จ๋าพ่อจ๋า กินนมจ้า